สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในวันนี้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จะมาแนะนำข้อควรระวังในการใช้งาน Social Media ในยุค New Normal จะมีอะไรบ้างติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ทุกวันนี้เรามักเห็นข่าวที่มีการฟ้องร้อง อันเนื่องมาจากการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์หรือ Social Media กันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ หรือไม่ก็ตอนที่เราใช้งาน Facebook ที่มักเห็นมีคอมเมนต์ในเพจดังๆ ที่มีลักษณะเหมือนโพสต์สแปมที่ใส่ลิงก์แปลกๆเข้ามา
ซึ่งเราควรมีความระมัดระวังในการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ให้มากค่ะ ในการนี้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จึงขอแนะนำวิธีปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยกับการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ดังนี้ค่ะ
ข้อ หนึ่ง ไม่โพสต์เนื้อหาที่มีลักษณะผิดกฎหมาย อันเป็นความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ
แล้วเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าเนื้อหาที่ว่าเป็นความผิดตามพรบคอมหรือเปล่านะคะ
ครับ สิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือ เราไม่ควรโพสต์เนื้อหาที่เป็นเท็จ หรือในลักษณะของข่าวปลอมครับ หรือแม้แต่รูปภาพ วิดีโอ ที่เข้าข่ายเป็นเนื้อหาอันลามก อนาจาร รวมถึงเนื้อหาที่อาจส่งผลต่อเรื่องความมั่นคงต่างๆครับ
อย่างนี้นี่เองเราต้องระมัดระวังกันให้มากๆนะคะ
ข้อ สอง ไม่กดลิงก์แปลกปลอมที่อาจจะดึงดูดความสนใจโดยไม่ตรวจสอบ ยู อาร์ แอล ปลายทาง
อันนี้ใช่ที่เราเห็นใน Facebook ใช่ไหมคะ ในคอมเมนต์ต่างๆ
ใช่แล้วครับ รูปแบบดังกล่าวจะใช้ภาพที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาโพสต์หลัก แล้วมาสร้างเป็นคอมเมนต์ โดยจะมีการทำลิงก์เพื่อเชื่อมโยงไปเว็บไซต์อื่นที่อาจไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาข่าวนั้นเลย ซึ่งเราต้องระมัดระวังไม่ไปกดลิงก์เหล่านี้กันนะครับ หรือหากจะกด ควรทดลองเอา cursor mouse ไปวางที่ลิงก์เหล่านั้นก่อน เพื่อตรวจสอบ ยู อาร์ แอล ด้านซ้ายล่างของเบราว์เซอร์ว่ามันจะนำพาเราไปที่เว็บไซต์ใดครับ
ข้อ สาม ตั้งรหัสผ่านให้มีความมั่นคงปลอดภัยเพื่อป้องกันการถูกเดารหัสผ่าน
ข้อนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญครับ ควรตั้งรหัสผ่านให้คาดเดาได้ยาก เช่น การกำหนดให้มีสัญลักษณ์พิเศษ ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก ตัวเลข เป็นต้น
ข้อ สี่ ระวังการทักทายจากคนแปลกหน้าหรือคนไม่รู้จัก และห้ามให้ข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่จำเป็น รูปแบบนี้เราเรียกกันว่า Social Engineering ซึ่งจะใช้วิธีการหลอกล่อ ล่อลวงเพื่อให้เราตายใจ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบ Romance Scam หรือแบบอื่นๆ ที่หวังผลทางการเงินจากเรา ซึ่งเราต้องระมัดระวังอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพเหล่านี้นะคะ
ข้อ ห้า หากจะซื้อสินค้าหรือบริการบน Social Media ให้ตรวจสอบข้อมูลผู้ขายประกอบการตัดสินใจ
เรามักจะเห็นข่าวเรื่องการถูกหลอกขายสินค้าผ่าน Facebook หรือแหล่งอื่นๆที่ไม่ใช่แพลตฟอร์มหลักในการซื้อขายสินค้าอย่างเช่น Shopee หรือ Lazada กันใช่ไหมคะ การซื้อขายโดยตรงกับผู้ขายโดยไม่ผ่านแพลตฟอร์มดังกล่าว ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกหลอกลวงได้ จึงควรมีการตรวจสอบข้อมูลผู้ขาย ไม่ว่าจะเป็นคะแนนรีวิวหรือคอมเมนต์ต่างๆ หากเราต้องการซื้อของจากร้านนี้จริงๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนทำธุรกรรมค่ะ ทั้งนี้ควรเก็บหลักฐานในการโอนเงินต่างๆให้ครบถ้วน เพื่อใช้ประกอบการดำเนินคดีหากมีการหลอกลวงเกิดขึ้นค่ะ
และข้อ หก ไม่ควรเชื่อมโยงบัญชี Social Media หลายๆบัญชีเข้าด้วยกัน เนื่องจากเวลามีปัญหา จะไม่สามารถเข้าใช้งานได้ทั้งหมด
ความอันตรายของการตั้งรหัสผ่านเดียวกัน และไม่ได้มีการกำหนด โอ ที พี หรือการยืนยันตัวตนรูปแบบอื่นๆ จะทำให้เกิดความเสี่ยงที่ว่า เมื่อมีการเดารหัสผ่านได้ จะสามารถเข้าใช้งานบริการนั้นได้ทันที และหากเป็นกรณีอีเมลและผูกบริการอื่นๆ เช่น Facebook Twitter อาจทำให้ผู้ไม่หวังดีทำการเดารหัสผ่าน และเข้าถึงบริการอื่นๆเหล่านั้นได้โดยง่ายค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าคำแนะนำดังกล่าวจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อย ในการใช้งาน Social Media อย่างปลอดภัยค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ